สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลงลึกเรื่องตำนานคราเคนกัน สัตว์ประหลาดที่แบบโด่งดังที่สุดตัวหนึ่งเลยเนาะจากทะเลลึก มาจากตำนานพื้นบ้านแถบสแกนดิเนเวีย โดยเฉพาะนอร์เวย์เลย เป็นสัญลักษณ์ของความน่ากลัวในมหาสมุทร ข้อมูลหลักๆ ที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากบทความเรื่องคราเคนตำนานสัตว์ร้ายแห่งท้องทะเลนะครับ เราจะมาเจาะลึกกันถึงที่มาลักษณะตามตำนาน แล้วก็แรงบันดาลใจทางวิทยาศาสตร์ที่เป็นไปได้ รวมถึงอิทธิพลในยุคปัจจุบันด้วย
ใช่ค่ะ คือตำนานนี้มันสะท้อนความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนนะ ระหว่างมนุษย์กับทะเล ความลึกลับของมันนะคะ มันมีความกลัว ความทึ่ง แล้วก็ความพยายามจะเข้าใจสิ่งที่เรามองไม่เห็นอยู่ด้วย
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่าต้นกำเนิดจริง ๆ ของตำนานคราเคนนี่มาจากไหนกันแน่ครับ เหมือนกับว่าภาพแรก ๆ มันไม่ใช่หมึกยักษ์ซะทีเดียว
ใช่ค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ คือรากฐานจริง ๆ มันอยู่ในตำนานพื้นบ้านของชาวนอร์สเลย เล่ากันมานานมากแล้วยุคแรกๆเนี่ยคราเคนถูกบรรยายไว้แบบว่าหลากหลายมากเลยนะคะ บางทีก็บอกว่าเหมือนวาฬยักษ์ หรือที่น่าทึ่งกว่านั้นคือแบบเข้าใจผิดว่าเป็นเกาะลอยน้ำไปเลยก็มีค่ะ มีบันทึกเก่าๆตั้งแต่ศตวรรษที่ 12 โน่นเนี่ยค่ะ อ้างถึงโดยกษัตริย์สุวาเรแห่งนอร์เวย์ที่พูดถึงสัตว์ทะเลมหึมา ส่วนคำว่าคราเคนเองเนี่ยก็มาจากภาษานอร์เวย์โบราณคำว่าคราเคซึ่งอาจจะหมายถึงสัตว์ที่รูปร่างแปลกๆ หรืออะไรที่มันคดๆ งอๆ คล้ายหนวดปลาหมึกประมาณนั้นค่ะ
อ๋อ ครับครับแสดงว่าภาพที่เราคุ้นๆกันที่เป็นหมึกยักษ์ตัวใหญ่ๆ มีหนวดเยอะๆเนี่ยเพิ่งจะมาชัดเจนทีหลังสินะครับแล้วอะไรคือจุดเปลี่ยนล่ะครับ
History of Norway ปี 1752 นะคะ ที่น่าสนใจมาก ๆ ก็คือพอนโทพิดานเนี่ยเขารวบรวมคำบอกเล่าต่างๆ แล้วก็บรรยายลักษณะคราเคนว่ามีรูปร่างค่อนข้างกลมแบน มีหนวดขนาดใหญ่มาก ๆ อันเนี้ยแหละค่ะที่สร้างภาพจำให้ใกล้เคียงกับหมึกยักษ์ที่เราเข้าใจกันตอนนี้ แถมยังเสริมเรื่องความน่ากลัวเข้าไปอีกนะคะ ว่าแบบใช้หนวดดึงเรือทั้งลำให้จมลงทะเลได้เลย
โห ตรงนี้เองสินะครับที่ทำให้ภาพมันชัดเจนขึ้น กลายเป็นสัญลักษณ์ความน่ากลัวใต้ทะเลไปเลย ทั้งเรื่องขนาดที่แบบใหญ่จนนึกว่าเป็นเกาะ แล้วก็พลังหนวดที่พันเรือได้ แถมยังสร้างน้ำวนได้อีก บางตำนานนี่มีเรื่องกลิ่นเหม็นด้วยนะ
ใช่ค่ะ แต่มันก็มีมุมที่ซับซ้อนกว่านั้นนิดหนึ่งนะคะ ในบางเรื่องเล่าเนี่ยก็บอกว่าคราเคนไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายโดยตรง คือเพียงแต่ว่าตัวมันใหญ่มาก การเคลื่อนไหวธรรมดาธรรมดาของมันก็อาจจะเป็นอันตรายกับเรือที่เข้ามาใกล้ๆ โดยไม่ได้ตั้งใจนะคะ แล้วก็มีเรื่องแปลกๆ ที่เล่าต่อกันมาว่า บริเวณที่เจอคราเคนเนี่ยมักจะมีปลาเยอะมาก ชาวประมงบางคนก็เลยยอมเสี่ยงเข้าไปใกล้ๆนะคะ เพื่อจะจับปลา
อ้าว จริงเหรอครับ มีแบบนั้นด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ เป็นความขัดแย้งกันระหว่างความกลัวกับความหวังผลประโยชน์นะคะ
โห ตำนานนี่มันน่าทึ่งจริง ๆ นะครับ ฟังแล้วก็อดสงสัยไม่ได้ว่า แล้วเบื้องหลังเรื่องเล่าพวกนี้ มันมีอะไรในโลกจริงเป็นแรงบันดาลใจบ้างไหมครับ วิทยาศาสตร์มองเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
อันนี้เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ นักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่ก็จะเชื่อมโยงตำนานคราเคนกับการเจอสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลลึกจริง ๆ ค่ะ โดยเฉพาะเลยก็คือหมึกยักษ์หรือ Giant Squid กับหมึกกล้วยยักษ์หรือ Colossal Squid นะคะ ถ้าเรามองภาพรวมเนี่ย คือหมึกสองชนิดนี้มันใหญ่มากจริง ๆ นะคะ หมึกยักษ์นี่จะเด่นเรื่องความยาว อาจจะยาวได้ถึง 13 เมตร หรือมากกว่านั้นอีกรวมหนวดนะคะ
13 เมตร
ใช่ค่ะ ส่วนหมึกกล้วยยักษ์อาจจะสั้นกว่าหน่อย แต่ลำตัวจะใหญ่กว่า หนักกว่ามาก การที่ชาวเรือสมัยก่อนเจอเจ้าตัวมหึมาพวกนี้ ซึ่งปกติมันอยู่ทะเลลึกมากๆ นานๆ ทีจะขึ้นมาผิวน้ำ ส่วนใหญ่มักจะตอนที่มันป่วยหรือใกล้ตายนะคะเพราะเจอแบบนี้เขาก็คงทั้งทึ่งทั้งกลัวเป็นธรรมดาละค่ะ
ครับครับ แล้วมีหลักฐานอื่นอีกไหมครับ ที่สนับสนุนว่าน่าจะเป็นหมึกพวกนี้
มีค่ะ อย่างพวกรอยแผลเป็นใหญ่ ๆ ที่เจอบนตัววาฬสเปิร์ม ซึ่งวาฬสเปิร์มเนี่ยมันกินหมึกยักษ์เป็นอาหารอยู่แล้ว รอยแผลรอยดูดของหนวดหมึกที่อยู่บนผิวหนังวาฬเนี่ย มันก็เป็นหลักฐานทางอ้อมที่แบบช่วยเสริมจินตนาการเรื่องพลังของสัตว์ทะเลลึกพวกนี้ได้ดีเลยค่ะ นอกเหนือนี้ก็อาจจะมีทฤษฎีอื่นมาเสริมบ้าง อย่างพวกปรากฏการณ์ทางธรณีวิทยา เช่น ภูเขาไฟใต้น้ำปล่อยแก๊ส หรือทำให้เกิดน้ำวนแปลกๆ ซึ่งคนสมัยก่อนก็อาจจะตีความเป็นฝีมือสัตว์ประหลาดไปได้เหมือนกันค่ะ
อืม เข้าใจได้เลยครับ ไม่แปลกใจเลยที่เรื่องคราเคนจะแบบฝังรากลึกแล้วก็ไปโผล่ในวัฒนธรรมสมัยใหม่ทั่วโลกเลย
ถูกต้องเลยค่ะ คราเคนนี่กลายเป็นสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่แบบมีพลังมาก ปรากฏตัวในสื่อเยอะแยะไปหมดเลย ตั้งแต่วรรณกรรมคลาสสิกอย่างใต้ทะเล 20,000 โยชน์ของจูลส์เวิร์นก็มีพูดถึง หรือในหนังดังๆ อย่าง Clash of the Titans ที่มีฉากปล่อยคราเคนออกมา หรือใน Pirates of the Caribbean ที่เป็นเหมือนสัตว์เลี้ยงของเดวี่โจนส์ในวิดีโอเกมก็เยอะค่ะ หรือแม้กระทั่งเป็นชื่อทีมฮอกกี้น้ำแข็งไปเลยอย่างเซียโรคราเคนไงคะ
โอ้โห ไปไกลมากจริง ๆ ครับ งั้นพอจะสรุปได้ไหมครับว่าคราเคนนี่มันคือ ส่วนผสมของความกลัวทะเลลึกที่มีอยู่ตามธรรมชาติของมนุษย์ บวกกับการที่ตำนานมันค่อยๆ พัฒนาเติมแต่งกันไปเรื่อยๆ ตามกาลเวลา แล้วก็บวกกับประสบการณ์จริง ๆ ที่คนไปเจอสัตว์ใต้ทะเลใหญ่ ๆ ที่น่าทึ่งแล้วก็น่ากลัวด้วย
สรุปได้ดีมากเลยค่ะ ใช่เลย แม้ว่าภาพสัตว์ประหลาดตัวเท่าเกาะอาจจะเป็นแค่จินตนาการนะคะ แต่แก่นของตำนานแครเคนเนี่ย มันยังสะท้อนความลึกลับ พลัง แล้วก็ความยิ่งใหญ่ของมหาสมุทรซึ่งเราเองก็ยังต้องเรียนรู้ต้องสำรวจกันต่อไปอีกเยอะมากๆค่ะ
ครับผม
แล้วก็นี่อาจจะเป็นข้อคิดทิ้งท้ายที่น่าสนใจนะคะ คือถึงแม้แครเคนในตำนานอาจจะเป็นแค่เรื่องเล่านะคะ แต่การมีอยู่จริง ๆ ของหมึกยักษ์หมึกมหึมาในทะเลลึกเนี่ย มันก็ชวนให้เราอดคิดต่อไม่ได้ว่า เอ๊ะ แล้วมันจะยังมีความลับ หรือสิ่งมีชีวิตที่น่าทึ่ง หรืออาจจะน่ากลัวอะไรอีกบ้าง ที่ยังซ่อนตัวอยู่ในความมืดมิดอันกว้างใหญ่นั้น รอให้เราไปค้นพบในอนาคตหรือเปล่านะคะ